สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Monster Kpop ค่ะ Visual Film มินิอัลบั้มจึ้งมาก ahyeon is back ในที่สุดเราก็ได้เห็นการกลับมาของ ahyeon ในวิดีโอ Visual Film แล้วนะคะ วิดีโอเนี่ยเปิดมาด้วย member ทั้ง 6 คน และมี ahyeon โผล่ขึ้นมาในช่วงสุดท้ายก่อนที่จะตัดจบ ก่อนจะไปเริ่มคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดนะคะ เมื่อวานนะคะ ทาง Official ของ Baby Monster ทุกแพลตฟอร์มได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ Visual Film ซึ่งในวิดีโอเนี่ยก็เปิดมาด้วย 6 สาวนะในช่วงต้น และวิดีโอก็ค่อยๆ close up member แต่ละคนนะคะ คือตอนแรกอ่ะแอดก็มองหาว่าไหน ahyeon เพราะว่านับดีๆก็มีแค่ 6 คนนะคะ จนมาช่วงสุดท้ายของวิดีโอที่พวกเราก็ได้เห็นน้อง ahyeon ที่ค่อยๆลืมตาขึ้นมาในความมืดมิดกับพื้นหลังสีแดง ขนาดโผล่มาในช่วงเวลาไม่กี่วินาทีอ่ะยัง impact ขนาดนี้เลยค่ะ สวยจึ้งมาก ออร่าความ fierce ความสวย ความตัวลูกแห่ง Gen 5 ใครที่เจิมชีเอาไว้เนี่ย ahyeon กลับมาทวงคืนแล้วจ้า บอกได้เลยว่าชาวเบมอนสแตนต้องเตรียมตัวกับความปังของเด็กๆ Baby Monster ได้เลย เรียกได้ว่าการปรากฏตัวของ ahyeon ในครั้งนี้เนี่ยทำเอาสื่อออกมาทำข่าวน้องกันใหญ่เลยนะคะ ถึงการกลับมาของ ahyeon แล้วก็การพร้อมที่จะ comeback ด้วยสมาชิก 7 คนในฐานะ Baby Monster พร้อมเลยโปรโมทแล้วก็เดินหน้าทำกิจกรรมวงแบบเต็มรูปแบบ หลายๆ สื่อนะคะ ค่อนข้างจะพูดถึงการปรากฏตัวในวิดีโอของ ahyeon เป็นพิเศษเลยค่ะ ahyeon ปรากฏตัวในเงามืด และดึงดูดความสนใจของผู้คนในทันที แม้ว่าเขาจะปรากฏตัวเพียงชั่วครู่ ก็สามารถเปล่งออร่าที่แข็งแกร่งและประทับตาตัวตนที่ไม่เหมือนใคร คือความ unique ความเป็นเอกลักษณ์ของ ahyeon สามารถสร้างภาพจำให้กับแฟนคลับได้ในทันที แบบที่สื่อต่างๆ วิเคราะห์เอาไว้จริงๆค่ะ แล้วความสวยแล้วก็คอนเซปต์ของเมคอัพและลุคของ member ทั้ง 6 คนเนี่ย ก็น่าจับตามองไม่แพ้กันเลยค่ะ จากในวิดีโอนะ คือมันดูมีความ fierce fierce ทุกคนเนี่ยดูโตขึ้นจากเพลง Batter Up มาก แต่ละคนทั้งเท่ เซ็กซี่ แล้วก็สวยในเวลาเดียวกันเลย น้องแพรนะคะกับผมทรงไดตรงที่ถูกต้องเข้ากับน้องมาก แล้วดูสายตาและ inner ที่เซ็กซี่ของน้องแพรเนี่ย damage รุนแรงจริงๆเลยค่ะ ออโรราแสงเหนือก็สวยตลอดเลย ขนาดทำหน้าปากคว่ำแบบตัวลูกนะ ออร่าความ fierce ความสวยเนี่ยก็ยังกระแทกตาแบบสุดๆ แล้วสองแสบเฟรมคู่ก็ visual แตกแตนไปเลยสิคะ พี่รุกะก็มาในลุคผมม้าสลับกับรามิที่ไร้หน้ามานะ ออนนี่ลุคนี้เท่มากๆ swag สุดๆ แล้วความท่า pose เนี่ยคือยืนหนึ่งมากเลยนะคะ รามิเองก็ดูโตขึ้นนะ มีความสูงยาวเข่าดี ความหุ่นโมเดลกับ vocal ตัวท็อปของ Gen 5เนี่ย เตรียมหูรอฟังลูกคอ 18 ชั้นของรามิได้เลยเอนิเมะอาสะกับความปกเสื้อขน fur ที่คงอยากจะสื่อว่าเตรียมหนาวกับแรปลิ้นพันกันของน้องได้เลยค่ะ คือชีอ่ะพร้อมเดินเกมละ มีความเฟรมคู่นะคะ ระหว่างรามิกับอาสะ vocal บวกแรปแบบประสานหรือเปล่า ยังไง แล้วดูชิกิต้ากับลุคนี้นะคะ ทรงผมน้องก็ไม่เคยซ้ำเลยทำถึงมาก มีความ fierce เท่ๆแบบตัวลูก เฟรมคู่พี่ลูกะแล้วอยู่ตำแหน่ง center อีกต่างหาก เตรียมเต้นไฟลุกแน่นอนเลยค่ะ แต่ด้วยความที่แอดเองก็เสพผลงานจากตึกดำมานานนะคะ ทีเซอร์หรือว่าภาพโปสเตอร์ที่เห็นกับ MV จริงเนี่ย มันไม่เคยจะเป็นคอนเซปต์เดียวกันเลยอะแอดก็เลยไม่ค่อยอยากจะเดาคอนเซปต์จาก visual film ในวิดีโอเท่าไหร่ มาขนาดนี้แล้วก็ปล่อยภาพเดี่ยวของ member มาเลย YG มีอะไรก็อย่าทำกักปล่อยมาให้หมดแม็กเลยค่ะเบมอนสแตนพร้อมรับแรงกระแทกแล้ว แล้วทุกคนคิดเห็นอย่างไรกับการกลับมาของ ahyeon กันบ้าง ตื่นเต้นกันแค่ไหน หรือว่าชอบซีนของเด็กแสบเบมอนคนไหนเป็นพิเศษก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ไว้มีข่าวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ Baby Monster อีกเนี่ย แอดจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะ แล้วถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ไปให้คนอื่นๆได้รับชม แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจเอาไว้ให้แอดด้วยนะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย